ไม่นินทา
เขาไม่อยู่ในเหตุ
มาก็พูด
นี้นินทา
ใครไม่อยู่ในวงนี่คือโดนตลอดอ่ะพี่แม่ลองออกไปห้องน้ำดิ
แต่ของฉันไม่ต้องออกไป acting นะเมื่อวาน
เนี่ยมันกำลัง acting อยู่
เป็นพิษแล้วเธออยากกินอยากกินเป็นพิษละ
ไม่เสียง
มันอร่อยมันอร่อยน้ำน้ำ
อร่อยมาก
กินลุยสวนอีกละ
ลุยสวนอร่อยมาก
เอาท่าปอน
ใครไปลุยสวน
ขาเขินนี่ไม่เจ็บแผลนะพี่ไอ้บูม
ทำไมครับ
กินลุยสวน
เจ็บไหมเนี่ย
อิงอิงอิง
บอกแล้วมีคนแบบเนี้ย
อะไรไม่เข้าฟังไม่ทัน
อันนี้ก็ยิงนะคุยกับใครเลย
โอ้โห
อย่ามุกตะโกนมา
ตอนแรกจะถาม
ถึงหนูจะดำแต่หนูก็ขำนะคะ
น้ำขโมยกินกล้วยนะ
ถึงหนูอะไรนะถึงหนูจะดำแต่หนูก็ขำนะคะ
แล้วก็ขำกันจริง
แมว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 
อะไรนะก่อน
คนจะทำอะไร
ก่อนคิด
อ๋อพี่อะไรอ่ะ
สักหนึ่ง
พี่อะไรอ่ะหนึ่งซิงเกิลเหรอมุกไม่ต้องอ่ะ
เออกินของมันอย่างหนึ่งก็อีกอย่างหนึ่งมันมากิน
น้ำเร็วจงทายว่าถ้าต่อไปนี้น้ำกินเมนูอะไร
ๆรู้แล้วถึงหนูจะไม่รำเหมือนบียองเซ่แต่หนูก็เล่นจระเข้มากกว่าแซกโซโฟน
อ้าวแปวแววแวว
เอาเลยถ้าต่อไปนี้น้ำกินเมนูอะไร
อะไร
จระเข้
ลุยสวน
มันลุยสวนต้องใช้ขาสิ
เออโทษเนาะ
ถึงหนูจะดำเหมือนถ่านแต่หนู
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แต่หนูก็เล่นลูกข่างตั้งแต่ป .สี่ เฮ้ยได้ไหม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 ถูกอ่ะโถอ่ะทุกคนต้องจะฟังก่อนอันนี้อันนี้โหดมาก
ถึงหนูจะดำเหมือนถ่าน
แต่ผมเอ้ยเอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่ถึงหนูจะดำเหมือนถ่าน
แต่หนูก็เล่นลูกข่างตั้งแต่ป .สี่
อะไรปวดหัวจัง
ไม่ได้ไม่ได้
เอาใหม่แม่พูดลูกข่างให้หน่อย
three two one go เช้า
แม่พูดมาคำหนึ่งเดี๋ยวบอกให้
ลูกข่างก็มาแม่เบเบขอเบเบหน่อย
ถึงหนูจะดำ go shoot
เบเบพยากรณ์
เล่นกันนะแต่ก่อนเป็นเหล็กเลยอะ
เพิ่งจะเคยเพิ่งจะเคยเห็นเพิ่งจะเคยเห็นมะม่วงกินบะหมี่วันนี้แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยของใครเนี่ยของใคร
เดี๋ยวก่อน
มองไปมองมาไม่เหมือนมะม่วงเหมือนกล้วย
เลยอะไรไม่มีอะไร
เคยเห็นมะม่วงมะม่วงกินบะหมี่
เออทำไมแล้วมันกินได้ไง
มะม่วงกินบะหมี่
ไม่รู้แล้วทำอะไรลงไป
ต่อยคนสวยมี
ทำไม
ถามอะไรอ่ะ
บอกว่าผมตะเกียบเป็นผมของแมสหรือเปล่า
ผมใหญ่ๆอ่ะไม่โหดรักแร้น้องเอง
อุ้ย
ล้อเล่น
ตลกตลกเจ็ดฉาก
มันม่วนมาเล่นอยู่ตอนร้องเพลงตอนรันอ่ะมันอ่ะดึงหัวนักแรงออกมาพี่ทำไมมึงเก่งนะอ่ะ
ไปรีบกิน
เดี๋ยวรีบกินไปจะได้ไปซ้อม
เอาโอ้ยกินอุ้ยเลยกินเร็วไปย้อนกันแห้ฟันเลยดูดิ
ไม่เราต้องกินข้าวเย็นก่อนเรียน acting ใช่ไหม
ใช่ใช่อีกนะเนี่ยเราซ้อมก่อนเราค่อยกินข้าวเย็น
ขอโทษ
แค่อะไร
ใครหล่อยกมือขึ้น
เฮ้ยน้องพิมพ์มุกทุกคนเลยอย่างแม็กอะ
ใครหล่อยกมือขึ้น
ถึงหัวผมจะ
แล้วขวาถนัดขวาเฮ้ยอ่อนเลยพี่ให้
รักษาถนัดขวามีเวลาให้ฮะ
ถึงหัวผมจะฟู
อะไรต่อ
จะกระไรก็ตรงแล้ว
แต่ปิกาจูก็อร่อยนะฮะ
เฮ้ย
ปิกาจูปิกาจูปิกาจู
อะไรอ่ะ
มาแล้ว
แล้วไม่เห็น
อะไรเนี่ย
อะไรวะเห็นหมึกตาไม่เห็น
คืออะไรอ่ะมองไม่เห็น
ทำมาซะอย่างนั้นไปกินเบอร์เกอร์ต่อ หมดแล้ว
ไม่รู้จะหิวอะไรเซ็งๆ
เป็นอะไร
เป็นไรนะ
ออกไปเที่ยวข้างนอก
เฮ้ยเดี๋ยวไป
แกไปแกไปก่อนเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปดรีมเวิลด์ล่ะ
เออไปดีเวิลด์
แต่ว่าน้องดีเวอร์
เอาเดี๋ยวไปดรีมเวิลด์
แกไปกันสามคนปะล่ะ
เดี๋ยวสี่โมงเย็นไปดรีมเวิลด์นะ
ไม่
ไปว่า
ไปกันสามคน
อ๋อ
ไป
ไปรีบกินรีบกิน
ไปซ้อมกัน
ไปห้องแดน
ไม่ต้องโกงไม่ต้องกินเลย
เดี๋ยวตามไป
ได้พี่
เอาไปเลย ไป
ไปไปไปเลยรีบกิน
ไปกันหมดนี่แหละ
แช่ตู้เย็นก่อน
กินตรงนู้นได้ไหมเพิ่มหมด
พี่จะจับมืออะไร
ยินดีที่ไม่รู้จัก
ขอชิมหน่อยดิพี่
รีบเหรอ เดี๋ยวก็มีข้าวเย็น
อะไร
เดินมาเดินมาเฉย
เฮ้ย
ไงไง
หัวใจดวงเดียวย่อยยับไป ไม่ใช่จะไปห้องห้องแดงเหรอห้องแดงก็ได้ เราต้องจอเข้าใจว่าพี่ปอนตดอ่ะ ปอนตดอีกแล้วเหรออย่าร้องนะ
คนอย่างพี่นะ พี่แค่ดื่มแอลกอฮอล์ไปนิดหน่อย
ไม่ต้องขอเก็บเสียง จะจะไม่คุยกับใครแต่จะเก็บเสียงเพื่อตัวเอง yes รู้จริงว่าใคร
หน้าดำร้อยสี่แปดไม่ ทิมนีไหมทิมนี
เจอยังสอง
ลงอีก
ร้อยสี่สิบแปด
ลงอีก yes sir อึบหนึ่งสองอึบสามสี่อึบห้าหกอึบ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 เออไม่ไหวแล้วขอนอนนะ
นี่สี่สิบแปด
ไม่อยากไปทิ้งก่อนนะ
อะไรก็ก็เห็นเลยเฉย แม็กรถเสียง อ้าว
นั่นเหรอ
ทำไมเปิดแล้วเปิดแล้ว
โอ้พอจะไปซ้อมมันรู้สึกหิวทุกอย่างเลย
เสียงรถแกงเลย
เฮ้ยหักหัก
นี่ไงดูดิเนี่ย มีน้ำกินแล้วน้ำกินตั้งแต่
เรามาทำอย่างนี้กันเถอะ
เด็ก
เนี่ย หนึ่ง
หนึ่งค่อยๆพลิกวางน้ำหนักทีละสองอัน หนึ่งสอง โอเค ร้องไปเรื่อยๆเลยนะ แล้วปล่อยมือไปเรื่อยๆถ้าไป
โอ้ย เหนื่อยแล้วอ่ะ
ขึ้นมามาสมมติสมมติว่าอยากขึ้น น้ำหนักสุดแล้วอยากไปซ้ายก็ไป
พี่เอ็มพี่เอ็มอย่าเพิ่งตายจากกันเลย
สมมติอยากไปซ้าย ขึ้นมานี้
พี่เอ็ม
แล้วไปทางนี้จะไม่หลุดออกจากกรอบเลยนะอยากไปกรอบไหนไป
อย่าบอกนะว่านอนท่านี้จะหลับอีกแล้วอ่ะ พี่เอ็ม
โอ้
พี่เอ็มอย่าทิ้งกันไป
อ่า และกลับไปส่งมา center
เอาเสียงคนหัวเราะ
ใช่
แนวแนว
การเดินทางของให้ให้มันตรงให้มันตรง
แนว แนว แนวแนว
การเดินทางของหนูมีแค่นี้ ลองเปิดเพลงไหม
เอา
นะครับ Stand by
อย่าพลุงออก เฮ้ยไม่ไม่ได้หมายถึงตัวเอง
อ่า
เอาเสียงคนหัวเราะให้พี่แม็กหน่อยพี่
โอ้โหนี่ ผมต้องใช้เสียงเลย โอ้หัวเราะหัวเราะ
มันต้องมีอยู่ไหนไม่รู้อ่ะ
เนี่ยมีมี
นี่อยู่ตรงนี้แหละ
ให้พี่แม็กหาให้จะถึงแล้วเนี่ย เนี่ยใกล้ถึงละ
เฮ้ยเดี๋ยวนี่
อยู่แรกๆนี่เหรอ
ใช่ใช่นี่
นี่ไงเนี่ย
เหมือนเสียงเหมือนมินเนี่ยน ไอ้ตัวต้องยืนข้างกันยืนข้างกัน
ก็ได้กัน
เฮ้ยเสียงหัวใจ
เฮ้ยเมื่อกี้ดีเมื่อกี้ดีชอบ
นี่ก่อนขึ้นเวที เออซ้อมไหมได้ข่าว ไม่เสียงผู้ชายอ่ะ
ไม่ร้องมันหน้าแดงแดงแล้ว
ใครนานออกใครนานออก
ธรรมดาแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนทุกคนไปไหนอ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่ หนึ่ง
สอง ดูไอปอนดูไอปอน โอ้
อ่ะ เดินแล้วครับผม
เฮ้ยนี่ก่อนเราขึ้นไปเต้นแบบนี้ใส่ผ้าปิดปากเนี่ยมันจะเท่ไหม
ลงในมุกลงในหนักนะเนี่ยฟังแล้วเนี่ย